ทะลุทะลวง
พี่ช่างลูกตาลจะดูแลทำแผลให้นะครับ
กิน
น้องเป็น น้องแมวจรนะครับ ที่อยู่แถวแถวหอเก้าหลังของมอขอนแก่นนะครับ อันนี้มีคนแจ้งมาว่าน้องได้รับบาดเจ็บแล้วต้องการความช่วยเหลือนะครับ ช่างก็เลยบอกให้น้องที่พบนะครับ พามาหาเรา จอนอ่ะ จอนเป็นแมวจร แผลหายแล้วนะ แต่ก่อนนี่รูมันเริ่มเลยตรงนี้แหละ จอน อ้วนเลยนะตอนนี้เนี่ย ตอนที่มาให้รักษาใหม่ๆพร้อมๆจอน เนาะ ฮิโซ มีตัว แต้มครับ แต้มครับไม่ออกมาข้างนอกบ้างเหรอลูกหืม เธอจะนอนเฝ้ากล่องของเธอ มีโชค มีโชคครับ มีโชคเป็นแมวตาบอดนะ เดินชนนู่นชนนี่อยู่นั่นแหละ ขยันเดินจริงๆ จอนน่ะ จอนเป็นแมวจร